ตานตานตานวันนี้เราเคยสังเกตอาการที่ผู้ชายอยู่ใกล้เราแล้วเขารู้สึก แสดงท่าทีแปลกๆ นั่นก็ คือ เราจะสังเกตได้เลยว่าเขามีใจให้เราแน่นอน นั่นก็คือ อาการเหล่านี้เลยนะคะ ข้อ1ผู้ชายคนนั้นจะรู้สึกประหม่าเมื่อเจอเรา มีใครแสดงรู้สึกแบบเก้อเก้อกังกังทำตัวไม่ถูก เวลาที่อยู่ใกล้เราบ้างไหมคะ หรือไม่ค่อยกล้าสบตาเวลาที่เราพูดด้วยกับเขาเนี่ย เขาอาจจะทำมองไปทางอื่น แก้เขินอะไรเงี้ย ก้มหน้าก้มตาทำโน่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เวลาพูดคุยกับเราอะค่ะ นี่เป็นเพราะว่าผู้ชายคนนั้นอะกำลังโดนเสน่ห์ของเราแผงฤทธิ์อยู่นะคะ เพราะเขากำลังแอบชอบเรา หรือสนใจเราเป็นพิเศษนั่นเองว้าวข้อ2เขาอนุญาตให้เราอะมีอิทธิพลกับเขา ปกติอะผู้ชายอะมักอยากจะเป็นผู้นำหรืออยากจะให้คนอื่นเห็นด้วยกับเขาเวลาที่เขาแสดงความคิดเห็นออกมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าผู้ชายอะเห็นด้วยกับเราทุกอย่างไม่ขัดไม่ปฏิเสธอะไรก็ตามเวลาที่เราพูดหรือเวลาที่เราเสนออะไรบางอย่าง เขาได้แต่พยักหน้าพยักหน้าและยอมรับเห็นด้วยกับความคิดของเราตลอดเนี่ย นั่นแสดงว่าเขายกให้เราอ่ะเป็นคนพิเศษในใจเขาแน่นอนค่ะ ถ้าเขาสนใจในตัวคุณไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่เขารู้อยู่แล้วก็ตามว่าควรทำยังไง แต่เขาก็สอบถามความเห็นของเรา หรืออยากให้เราคอยบอกเขา หรือแนะนำเขาบ่อยๆอะไรเงี้ยเขาอยากหาโอกาสพูดคุยกับเรา ได้เจอเราและอนุญาตให้ตัวเราเนี่ยมีอิทธิพลกับชีวิตของเขา ซึ่งเขาก็ชอบที่จะอยากให้เราทำแบบนั้นนะคะ เช่น เขาอาจจะถามว่า วันเนี้ยผมแต่งตัวเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนไหม ผมดูดีหรือยัง ผมหล่อไหม ผม <laughs> อยากซื้อเสื้อใหม่สักตัวไม่รู้จะซื้อแบบไหนดี ช่วยเลือกให้ผมได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ ข้อ3เขาอ่ะจะไม่เดินจากไปไหนวนเวียนอยู่ใกล้ๆเราเสมอเลยนะคะ ถ้าได้เจอเราหรืออยู่ในที่ที่ใกล้ๆเราเขาจะพยายามอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา เช่นวนเวียนอยู่ใกล้ๆเพื่อนใกล้ๆญาติเราอะไรเงี้ย <laughs> เขาจะอยากรู้ว่าเราทำอะไร เป็นยังไงเขาจะเป็นห่วงนู่นนี่นั่น เขาจะคอยดูว่าเขาจะมีโอกาสอะไรบ้างที่จะได้เข้าใกล้เรา หรือได้อยู่กับเราบ้างนะคะ หรือมีอะไรบ้างที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้เพื่อเพิ่มโอกาสดีๆ และบอกให้เราเนี่ยได้รู้ว่าเขากำลังชอบเรานะ ข้อ4เขาไม่อยากให้เขาจะรู้สึกว่าไม่อยากให้เราไปเจอเพื่อนเขา เขาจะหลีกเลี่ยงไม่ให้เพื่อนเขากับเราได้เจอกันนะคะ เพราะเขากลัว เขาห่วงเราไง เขากลัวเพื่อนเราเพื่อนของเขา <laughs> มาชอบเรา หรือว่ากลัวเพื่อนเขารู้อะไรเงี้ยว่า เขาคิดอะไรกับเราเป็นพิเศษหรือเปล่า เพราะว่าผีเห็นผี <laughs> เพื่อนกันดูกันออกจริงไหมคะ ข้อสุดท้าย ผู้ชายคนนั้นน่ะ จะชอบทำตัวเด่นขึ้นมา เวลาที่เราอยู่ตรงนั้น ถ้าเขาแอบไปรู้ว่าเราชอบอะไร เขาจะดั้นด้นไปหาไม้เราทันทีนะคะ เช่น ถ้าเขารู้ว่าเราชอบขนมร้านเนี้ย หนังสือเล่มเนี้ย เพลงเนี้ย ร้านโปรดร้านเนี้ย อะไรประมาณเนี้ย เขาก็จะอยากมีส่วนร่วมกับเรา รู้ว่าเราชอบเพลงเนี้ยอะเราไปหาเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะเปิดเพลงนี้ให้เราฟังอะไรประมาณเนี้ย นี่จะเป็นอาการเริ่มแรกเลยนะคะที่ สาวๆทั้งหลายเห็นผู้ชายหนุ่มๆที่มีอาการเหล่านี้แสดงออกมา สาวๆอ่ะ ต้องให้ความสนใจกับเขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเขากำลังสนใจคุณอยู่ ยังไงก็ฝากสาวๆเห็นใจหนุ่มๆที่กำลังแสดงอาการแบบนี้ กับสาวๆด้วยนะคะ ก็ใครมีคำถามหรือคำแนะนำอะไร หรืออยากให้ก้อยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ก็ยังไงก็ฝากติดตามใน Facebook ด้วยนะคะ จิราภรณ์ หล้าฤทธิ์หรือ YouTube ช่องนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาอีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ ขอให้แฮปปี้มีความสุขกับความรักและก็มีความสุขในทุกๆวัน